ไฟฉายโซลาร์เซลล์ เป็นไฟฉายนวัตกรรมใหม่ ไม่ต้องใส่ถ่านเพราะมีแบตเตอรี่ที่มีระบบชาร์จในตัวด้วยแสงอาทิตย์ หรือชาร์จผ่านปลั๊กไฟในบ้านก็สามารถทำได้ มีดีไซน์ทันสมัยให้แสงสว่างมุมกว้างด้วยแสงสีขาวสบายตา มีขนาดเปิดปิดและปรับระดับแสงไฟได้ 2 ระดับ ทั้งมีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา จึงทำให้สามารถพกพาไปได้ทุกที่ โดยเป็นทั้งไฟฉายและไฟแคมปิ้ง แบตเตอรี่ความจุ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จหลอดไฟฉาย แสงสีขาวชัดเจน ปรับได้ 2 ระดับ ผลิตจากพลาสติก ABS น้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดพกพาได้ ลักษณะเด่น พกพาง่าย ราคาไม่แรง ไม่ต้องคอยเปลี่ยนถ่านหรือชาร์จแบต ใช้ได้ตลอดเวลา เพราะสามารถชาร์จได้ด้วยตัวเองโดยแผงโซลาร์เซลล์ ไฟสามารถปรับระดับความสว่างได้ ทำจากพลาสติกทำให้มีน้ำหนักเบา ประโยชน์ของไฟฉายโซลาร์เซลล์ 1. ประหยัดเงินในการซื้อถ่านไฟฉายมาคอยเปลี่ยน 2. ประหยัดไฟฟ้าที่บ้าน 3. พลังงานไม่มีวันหมด เปรียบเทียบสินค้าเก่าและใหม่ ไฟฉายธรรมดาต้องคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือถ่านเมื่อใช้หมด จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายหลายครั้งในการใช้ ซึ่งไม่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าประหยัดอดออมคุ้มค่า ส่วนไฟฉายโซลาร์เซลล์สามารถใช้ได้ในทันที ไม่ต้องคอยเปลี่ยนถ่านหรือชาร์จแบตเพื่อจะใช้งาน สามารถชาร์จเองในตัวพกพาง่ายสะดวกรวดเร็ว เหมาะกับกลุ่มลูกค้ารักความสะดวกสบายรวดเร็วครับ วิธีใช้มีปุ่มปิดเปิดเหมือนไฟฉายทั่วไป แต่สามารถปรับความสว่างน้อยมากได้ตามที่เราต้องการ ไม่แนะนำให้โดนน้ำหรือนำไปแช่น้ำ ควรเก็บไว้ในที่ปลอดภัย